เอาอีกเอาอีก
ไม่พอไม่พอไม่พอขออีกขออีกงำ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอิ่มอ่ะ
เขาจะปิ้นออก
อื
ไม่แต่เรากะปริมาณได้ไงเรา
ม
ก็กูลิ้นลูกดิ
ให้เขาแค่ไหน
อุ้ยเข้าจมูกแล้วลูกขอโทษ
เฮ้ย แม่ช่วยเช็ด
เช็ดออกไม่เป็นไรเงียบมันยังไม่เข้าไปเยอะ
แม่ โอเคพี่เป๊ปนะ เอาอีกเอาอีกแม่เอาอีก
เอามามามาเทียนหอมมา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 ลูก เอานมนมนม
อ่าอ้ำแม่บอกอาอ้ำเดี๋ยวอาอ้ำ
อร่อย อาม
อา
อามเดี๋ยว
อ้ำ
นิ้วไม่เอาลูกเอานิ้ว
หนูจะ
จับ
อืม
กินเองแล้วเหรอลูก
มือเขาออกหนูจับมือเขาออกหนูจับมือเขาออก
จะกินเองแล้วเหรอพ่อช่วยหน่อยสิ
ก็อยากให้พ่อมันลองป้อนดูสิจะได้รู้
อืม <laughs> มันกับช้อนแล้วค่ะ แม่ดึงกวาดแก้มเลยนั่นแหละเออแบบแบบแบบ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
แม่จับมือก็ได้จับมือสองข้างเอามือมารวมกันไว้
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ เก่งมากเก่งมาก
ไม่งั้นเขาจะฟ้าเด็กอ่ะ
อ่าอ่า
เขาจะหยิบเขาจะหยิบงามเห็นป่ะ
อ้ำ
กินแล้วนะหนูกินข้าวแล้วนะ
เก่งผมหายแบบนี้ยายป้อนจนแย่เลย
อืม
มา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 
จะจำมั่มมันสิ
งำ
ไปฟิตกล้ามรอเลย
งำ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกค่ะเอาอีก เอาอีก ตึม เอาอีกอ้ำเก่งมาก
แนมแนมแนม แนมแนมแนม
อ่า
แนมแนม
พี่ก็เอาเก้าอี้มาให้พี่เปนั่งเลย
แนมแนม แนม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 
ลองดึงเก้าอี้ให้เปมาเอาตีตัวเหลืองตรงนั้นได้ตรง
งำงำ